รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ The Friend Important Day ค่ะ
เย
เย้
้ ไม่ได้มาถ่ายรายการนานมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันในเดือนไหนคะเอ่ย
เดือนเมษายนแล้ว
โอ้วันนี้เราจะมาพูดถึงวันที่เกิดขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือวันอะไรเอ่ย
มันคือวัน April
วิวทำไมพูดคำนี้บ่อยจัง
เพราะมันคือ April Fool Day นั่นเอง มันคือวันที่1เมษายนเลย
ใช่เราก็จะมาเริ่มด้วยวันที่1เมษายนเลยก็คือวันแรกของเดือนนะคะ ใครเคยโดนเพื่อนโกหกกันในวัน April Fool Day บ้าง เอยเคยโดนเพื่อนโกหกส่วนเรารู้ว่าเพื่อนโกหกแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นคือวัน
ใช่
April Fool Day คือรู้แหละว่าโกหกแต่ก็แอบเคืองเชื่อนะคะว่าหลายคนเนี่ยเจ็บกับการโดนแกล้งในวันนี้มาไม่น้อย บางคนแอบเคืองเพิ่มไปเลยก็มี แต่ก็โกรธกันจริงจังเกินงามไม่ได้เพราะว่าเพื่อนดันมาโกหกในวันที่เรียกว่า April Fool Day ซึ่งทั่วโลกเนี่ยเขาเล่นแกล้งกันในวันที่1เมษายนของทุกปี หมายความว่าคุณจะถือสาการโกหกในวันนี้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นแบบว่า
การบอกขำๆ
เป็นวันยกเว้นใช่วันยกเว้นวันขำๆให้ได้วันหนึ่งแต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยอย่าลืมใส่ใจกับคำว่ากาลเทศะเป็นสำคัญ แม้ว่า April Fool Day เนี่ยจะไม่ใช่วันสำคัญของไทยเป็นอย่างทางการ แต่คนไทยก็รับวัฒนธรรมเข้ามาหล่อรวมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตตามวิวัฒนาการทางสังคม และยุคสมัยที่มีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ ซึ่งจะถือได้ว่า ที่มาและต้นกำเนิดของ April Fool Day เนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่น้อย ว่าแต่ว่าการแกล้งโกหกแบบนี้มีมาตั้งแต่ยุคโรมันเลยเหรอ ถ้าอยากรู้เรื่องนี้ก็อย่ารอช้าไปดูกันเลย
April Fool Day นะคะ เริ่มในครั้งแรกนะคะก็คือในศตวรรษที่ 16ถึง19 ค่ะ ซึ่ง April Fool Day นะคะ หรือว่าวันเมษาหน้าโง่อันนี้ไม่ชินเท่าไหร่ว่ามันชื่อภาษาไทย ส่วนใหญ่เราจะได้ยินชื่อภาษาอังกฤษกันมากกว่า ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 1 เมษายนของทุกปีนะคะ มีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศทั่วโลก โดยผู้คนมักจะเล่นมุกตลกโกหกนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องหลอกลวงต่อกันนะคะ ซึ่งสารพิมพ์หรือสื่อต่างๆเนี่ยอาจจะรายงานเรื่องหลอกลวงในวันนี้ และออกมาเฉลยในวันต่อมา ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 1 เมษายนของทุกปีนะคะ มีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศทั่วโลก โดยผู้คนมักจะเล่นมุกตลกโกหกนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องหลอกลวงต่อกันนะคะ ซึ่งสารพิมพ์หรือสื่อต่างๆเนี่ยอาจจะรายงานเรื่องหลอกลวงในวันนี้ และออกมาเฉลยในวันต่อมา มีข้อมูลพบว่าการแกล้งกันในวัน April Fool Day มีมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 16-19 ในแถบทางยุโรป เช่นพวกกรีกหรือว่าประเทศฝรั่งเศส
อื หลักฐานที่เกี่ยวกับ April Fool Day นะคะ มีบันทึกโบราณพบว่าต้นกำเนิดของวันเมษาหน้าโง่เนี่ยเกิดขึ้นใกล้เคียงกับเทศกาลฮิลาเรียของโรมันที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม และพบว่าเทศกาลคนโง่ในยุโรปสมัยยุคกลางจัดขึ้นวันที่ 28 ธันวาคมค่ะ
วัน April Fool Day นะคะกับวันขึ้นปีใหม่เนี่ยอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะเชื่อว่าวัน April Fool Day เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับการกำหนดให้วันที่ 1 มกราคมเนี่ยซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวยุโรปที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ในศตวรรษที่ 16 แต่เดิมนะคะในช่วงยุคสมัยกลางวันปีใหม่ของชาวยุโรปคือวันที่ 1 เมษายน ต่อมาในปีคศ 1592 นะคะ พระสันตะปาปาเกเกอรีเนี่ย ได้ประกาศใช้ปฏิทินใหม่สำหรับชาวคริสต์ทำให้วันใหม่ วันปีใหม่ ถูกเปลี่ยนไปในวันที่ 1 มกราคม และเนื่องจากปัญหาด้านการสื่อสารที่ล่าช้าในยุคนั้น ยังคงมีประชาชนนะคะที่ไม่รู้หรือว่ารู้แต่ว่าไม่เชื่อเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พวกเขายังจัดงานฉลองในวันปีใหม่ในวันที่ 1 เมษายนตามเดิม ให้คนอื่นเนี่ยพากันเรียกว่าพวกเมษาหน้าโง่หรือว่า April Fool นะคะ แล้วก็พยายามกลั่นแกล้งคนพวกนี้โดยส่งข้อความไปหลอก หรือว่าหลอกให้หลงเรื่องเชื่อโกหกต่างๆนั่นเอง
ก็ไปแกล้งเขาอะไรอย่างนี้
อืม
April Fool Day จากยุโรปสู่ทั่วโลกนะคะ จากการล้อเลียนของคนฉลองปีใหม่ที่ไปฉลองผิดวันในแถบยุโรปวันที่ 1 เมษายน ต่อยอดสู่วัฒนธรรมการโกหกกันในวัน April Fool Day ของทุกๆปี ซึ่งการเล่นนี้นะคะได้แผ่ขยายไปสู่ประเทศอื่นทั่วโลก เช่น แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย บราซิล และสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนปัจจุบันก็แพร่มาถึงชาวเอเชียรวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะ คนอังกฤษนะคะเล่นโกหกกันอย่างเปิดเผย ในประเทศอังกฤษนะคะมีประเพณีการกลั่นแกล้งกันในวันที่ 1 เมษายนที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน โดยวิธีแกล้งก็คือการทำอย่างเปิดเผยโดยการตะโกนว่า April Fool ใส่คนที่ถูกหลอกตรงๆ เพื่อชี้เป้าว่าใครกำลังโดนแกล้งและถูกเพื่อนๆเรียกว่าคนโง่เดือนเมษาค่ะ
มาดูวัน April Fool Day ของชาวฝรั่งเศสนะคะสำหรับในฝรั่งเศสเนี่ยวันที่ 1 เมษายนผู้คนมักจะเรียกว่า Poisson d'Avril นะคะอ่านผิดขออภัยค่ะ เด็กๆนะคะ จะแกล้งเพื่อนโดยการเอากระดาษรูปปลาไปแปะไว้ข้างหลัง เมื่อฝ่ายที่ถูกแกล้งรู้ตัวเนี่ยคนแกล้งจะตะโกนว่า Poisson d'Avril นะคะ หรือว่า April Fish ซึ่งเป็นคำที่คนฝรั่งเศสเนี่ยใช้เรียกสำหรับคนที่ถูกหลอกหรือว่าถูกแกล้งนั่นเอง April Fool Day ของชาวอเมริกันนะคะ ชาวอเมริกันเนี่ยก็นิยมหยอกล้อเพื่อนฝูงหรือว่าคนแปลกหน้าในวัน April Fool Day เหมือนกัน ซึ่งการโกหกนะคะที่เป็นสากลและนิยมที่สุดก็คือการชี้ไปรองเท้าของเพื่อนแล้วพูดมาว่าเชือกรองเท้าของเธอหลุดน่ะ หรือว่าแกล้งเทเกลือลงในโถใส่น้ำตาล เพื่อแกล้งคนที่นั่งข้างๆนะคะ หรือว่าแอบหมุนเข็มนาฬิกาของเพื่อนให้เดินช้า1 ชั่วโมง เพื่อหลอกให้เพื่อนเนี่ยเดินเข้าเรียนผิดเวลาเป็นต้นค่ะ มายกตัวอย่างเหตุการณ์วัน April Fool Day นะคะ ในปี 1990 เนี่ย ที่ประเทศอังกฤษสถานีวิทยุ Kiss FM นะคะ ออกอากาศว่าดวงจันทร์จะชนโลก
ก็คือแกล้งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่มาก
ตาย
ในปี 2005 นะคะ สถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ที่เอสโตเนีย ได้ออกอากาศว่ามีวิธีทำให้ทางสถานีรู้ว่าณขณะนี้มีผู้ชมอยู่หน้าจอกี่คน และยังบอกให้ผู้ชมเนี่ยใส่เหรียญไปที่หน้าจอโทรทัศน์เพื่อชมรายการทีวีต่อ แล้วก็ในปี 2005 ค่ะ ในองค์กรอาซา
นาซา
ได้พาดหัวที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเองที่ได้พบว่ามีน้ำอยู่บนดาวอังคารซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปก็พบกับแก้วน้ำลอยอยู่บนขนมยี่ห้อมาส
หนักเลย
ว้าว Amazing มันเหมือนแบบว่าเราแกล้งเพื่อนแบบว่าเออชอบใครสักคนอยู่เราจะไปบอกชอบเขาในวัน April Fool Day เสร็จแล้วถ้าเขาไม่ชอบเรากลับเราก็จะบอกว่าอ๋อวันนี้วัน April Fool Day แต่ถ้าเขาชอบเรากลับก็คือสำเร็จแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราก็บอก April Fool Day
April Fool Day ซึ่งนะคะในประเทศไทยนะคะก็มีเหมือนกันนะคะในปี 2564 เนี่ยตำรวจแจ้งเตือนว่าการโพสต์และแบ่งปันข่าวปลอมบนสื่อสังคมมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 ค่ะสรุปนะคะหัวใจของวัน April Fool Day เนี่ยคือความตลกนั่นเองโดยเรื่องโกหกต้องอยู่บนพื้นฐานว่าไม่ทำอันตรายให้กับคนอื่นไม่ทำความเดือดร้อนไม่เกี่ยวกับความเป็นความตายเพราะฉะนั้นกลอุบายที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยจะต้องทำให้ทุกคนหัวเราะได้ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของวันแห่งความสนุกสนานนี้ค่ะเออเคยเล่นเรื่องนี้กับเพื่อนไหม
นานๆทีเอาจริงว่าคือวันที่ 1 เมษา
ทุกคนก็ลืมหมดเลย
ใช่ <laughs> นี่ลืมใช่เพราะว่ามันยังไม่ได้แพร่หลายในไทยขนาดนั้น
มันไม่รู้หรอก คือเรารู้ว่ามีวันนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออเล่นเล่นก็ได้จนเพื่อนมาบอกว่าแบบเออ
ใช่
April Fool Day
บางครั้งแบบลืมเลยซ้ำว่าวันนี้
ต้องโดนเพื่อนหลอกก่อน
ใช่โดนเพื่อนหลอกก่อนแล้วเราก็ถึงไปหลอกคนอื่นอีกทีว่าเอ้ยเป็นนี่อะไรอ่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับวัน April Fool Day นะคะหรือวันที่
Okay.
1 เมษายนของทุกปีเป็นวันโกหกนั่นเองเพื่อนๆทางบ้านนะคะเคยพบปัญหาหรือว่าเคยพบประสบการณ์แบบนี้นะคะสามารถแชร์ได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะใช่ไหมใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับพวกเรานะคะเอ้ยมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็อยากขอบคุณสถานที่นะคะร้านอาหารครัวบ้านสวนที่พื้นที่เราในการถ่ายทำนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาซ้อมเต้นทานอาหารนะคะหรือว่าร้องคาราโอเกะสามารถติดต่อได้ช่องทางข้างล่างเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนด้วยนะคะวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ